โอเคครับก็สวัสดีชาวสาวกเกม Clash of Clans ทุกคนนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับคนอหมูวอนะเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการตีวอนะครับตอนนี้ก็วอลีกเริ่มนะครับแค่เราก็กดวอลีกวันนี้เป็นวันแรกที่เริ่มโจมตีนะครับก็กดตั้งแต่เมื่อวานเนาะ โอเคครับก็มาดู วอกันครับตอนนี้ก็ ฝ่ายตรงข้ามนะครับก็ตีไป15ดาบครบแล้วนะครับผมก็ได้เราไป30ดาวนะครับผมก็ตีเรา3ดาวไป2บ้านนะครับบ้านลำดับที่6กับบ้านลำดับที่13นะ ส่วนแคนเรานะครับตีไป13ดาบนะครับก็ได้มา32ดาวก็ตี3ดาวเข้าไปบ้านลำดับ5กับ ลำดับ10ลำดับ7นะครับแล้วก็ลำดับ10เนาะ แล้วก็13 14 15นะครับผม ก็ ฝั่งเราก็เหลืออยู่2ดาบนะครับที่ยังไม่ได้ตีเนาะผมก็จะมาตีครับผมเหลืออีกดาบนึงนะของบ้าน ในวอลนี้นะครับผมก็จะตีบ้านลำดับ8นะครับ ก็คือแบบบ้านนี้นะครับที่ผมจะตีนะ ก็มาลุ้นกันครับว่า ผมจะได้3ดาวไหม ในดาบนี้นะครับผม ส่วนทหารที่ผมใช้นะครับที่จะตีบ้านนี้นะที่ผมใช้ก็จะเป็น บอลลูน10ตัวมังกร7นะครับแล้วก็ ลาวา1ตัวนะแล้วก็มังกรเล็ก4ตัวนะครับส่วนน้ำยาที่ใช้ก็จะเป็นน้ำยาโคลน1แล้วก็น้ำยาม่วง1แล้วก็ยาแช่แล้วก็ ยาล่องหน5นะครับแล้วก็ขอยาโคลนมา1นะครับ ทหารแคนก็จะเป็นซุปเปอร์ธนูเนาะก็ระเบิด แล้วก็เรือเหาะนะครับ ทุกครั้งในการตีบอลนะครับเราควรเช็คทหารเราแล้วก็น้ำยาเรา กับฮีโร่นะครับว่า ครบทุกตัวหรือเปล่าเนาะเพราะว่า ก็อาจจะพลาดได้ว่าอาจจะทำยาไม่ครบนะครับหรือว่าทหารยังไม่เต็มนะครับก็ไปตีหรือว่ายังไม่ได้ทหารแคนนะครับขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งหรือว่าฮีโร่เรายังแบบไม่ฟื้นครบทุกตัวนะครับเราก็ดูก่อนนะครับดูดีๆก่อนเนาะเดี๋ยวพลาดนะครับ โอเคครับอันนี้ผมก็ทำการตรวจเช็คก็ครบทุกตัวนะครับตอนนี้ก็เต็มหมดแล้วเนาะ โอเคครับผมก็จะเริ่มตีแล้วนะว่าจะได้กี่ดาวครับมาลุ้นช่วยกันครับผมจะเข้าด้านบนนะครับ โอเคลุยกันเลย มาดูกันครับว่าดาบนี้ผมจะได้กี่ดาวนะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ โอเค เริ่มกันเลยครับ ผมก็ไป ลาวา แล้วก็ เรือเหาะ เข้าไม่ถึงแน่เลย โอเคครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับ เอาพลาดตัวนี้ก็ไม่เป็นไรนะ ปล่อยมังกรไปหนึ่งตัวด้านล่างครับ ก็ปล่อยตูตรงนี้นะแล้วก็ปล่อยมังกรด้านล่างครับ ใจเย็นนะครับถ้าเราพลาดแล้ว เราต้องเอา2ดาวให้ได้นะ ยังดูดีอยู่ครับไม่เป็นไร โอเคครับ เราได้บ้านแล้วนะ ที่จริงเมื่อกี้ก็จริงเราปล่อยช้าเราปล่อยเรือเหาะช้านะครับแล้วมันเข้าไม่ลึกเนาะ มันก็ได้แค่ทำลายอันนั้น โอเคครับมาลุ้นกันว่าผมจะได้กี่ดาวนะ ตอนนี้จะหาดาวหมดละ ไหวไหม โอเคตอนนี้ก็ ฮีโร่เราพัง ตายหมดแล้วนะครับก็เหลือมังกร2ตัวกับตัวเด่นนะ ก็เวลาจะหมดแล้วด้วย ก็ไม่น่าจะได้3ดาวนะครับเวลาน่าจะหมดก่อนนะ ก็พลาดตรงที่เราปล่อยเรือเหาะช้าไปนะครับก็เรือเหาะเข้าไม่ถึงลึกเท่าไหร่นะ แล้วโป่งดำด้วยแล้วมันทำให้เราทำลายเครื่องยิงหินไม่ได้นะที่จริงมันต้องมา ล่วงตรงที่ปราสาทแคนนะครับผมแต่นี่มันเข้าไม่ถึงปราสาทแคนเนาะ แล้วก็เราก็พลาดไปนะครับก็ได้แค่ 92% นะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะครับ ก็เวลาเราตีอะไรแบบนี้นะครับ มันก็อาจจะมีเวลาที่ช่วงพลาดนะ แล้วเราอย่าตกใจนะครับ อย่างน้อยเราต้องแก้ให้ได้ อย่างน้อยเราต้องเอา2ดาวให้ได้นะครับ ก็เห็นไหมเหมือนนักแข่งเวลาเขาตีนะครับ เวลาเขาพลาดนะครับเขาจะเก็บ2ดาวให้ได้นะครับ ก็คือถ้าห่างดาว1ดาวก็คือห่างมากเลยนะ แต่ถ้าห่างเปอร์เซ็นต์อะยังไม่เท่าไหร่นะครับผมเขาก็ส่วนมากมันก็จะวัดกันที่ดาวต่อดาวเลยนะครับ ก็พยายามอย่าตีพลาดนะครับผม โอเคครับ ส่วน วันแรกนะครับ เราบ้านนี้เราก็ได้ไปแค่2ดาวนะครับ ก็เวลาหมดก่อนแล้วก็ปล่อยพลาดไปนะครับ ช้าไปนิดนึงเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับเขาจะมีของขวัญแจกนะครับสำหรับคนที่ยังไม่กดรับก็ไปกดรับด้วยนะ กดเข้าไปตรงที่ร้านค้านะครับเขาก็จะแจกเป็นน้ำยานะ อันนี้ผมกดรับไปแล้วนะครับ ก็จะไม่มีขึ้นแล้วเนาะถ้ายังไม่ได้กดรับมันจะขึ้นตรงมุมซ้ายตรงนี้นะครับ ก็เป็นน้ำยาบูททรัพยากรนะครับ1ขวดเนาะก็สามารถใครยังไม่ทันได้รับก็กดเข้าไปรับ มาไว้บูธของทรัพยากรเราได้ครับผม โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ลงคลิปใหม่ๆให้ชมกันด้วยนะครับผมก็ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะส่วน คลิปหน้าจะเป็นยังไงก็ไว้ติดตามชมครับผมส่วนคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ